ถ้าอยากรู้ว่าได้ปลากี่ตัว ดูใต้คลิปนี้เลยนะดูคลิปใต้คลิปนี้เลยดูเลยดูดูดิไปดูดิ อึบ อึบ อยู่ดิต้อมนี่ ผลงานไอ้ขาวมือจากค่ายบอยเทพบาเทอร์ นี่
ยอด
สั้นๆสวยๆนี่นะ นี่ไอ้ขาวมือวันนี้เป็นพระเอกเลยนี่กล้องที่สองกล้องที่สามนี
โอ้โห
่โพดโพไปแล้วโอเคไม่ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าปลาตัวเดิมไป
แจ๋วสุดยอด
เก็บ
เจ็บ
อะไรนะพี่อ่ะ อืม อืม
เฮ้ยอยู่อยู่พี่ เอาดูพี่ เอาดูพี่ โอ้ โห หมันเด้อ
อุ้ยหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ
แจ็คละของแท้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 
แจ็คเป็นกะ
ไม่หลับไม่นอนเลยวันเนี้ย ออกมันมืดยังมืดอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย มองเห็นไหมทางเนี่ย คนก็มองไม่เห็นเอา นี่นะมาถึงหมายแล้วไปเราจะลงเรือกันละไอ้ โซเฟอร์นี่ขับรถนิ่มมากเลย เรือนิ่มมากครับ จะตกบ่อเขานะพี่ แกะไหมแกะแกะก่อนไหม มานั่นแหละนั่นแหละ ทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละมามามา
ก็ ลงเรืออีกแล้วนะครับวันนี้ที่เราต้องตื่นเช้าเพราะอะไรต้อม
อืม
ที่เราต้องตื่นเช้าเพราะอะไร
ตื่นเช้าเราก็อยากตื่นสายไงพี่เราเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว
อืมดูดีนะแต่จริงว่ามันเมื่อวานแห้ว เต็มลำเรือเลย เหนื่อย
พูดเบาๆก็เจ็บ
ไม่ยอมเก็บเรือเลยเนาะวานนะ
พูดเบาๆก็พูดเบาๆก็เจ็บ
เออ จือบ่ใจ บ่จือ
บ่อยากถือ
หมายคือเก่า
หมายวนดาล่า
ไปเดี๋ยวเราลองวันนี้เรามาลองหาคอกที่ผมเคยเจอไว้ดู นะว่าจะเจอไม่เจอ
คอกปลาช่อนหรือคอกปลาชะโดพี่
ปลาชะเดอ
อ๋อปลาช่อน
ไปขอบปลาช่อนก็เจอเยอะแยะเลย
พี่ไปแล้วพี่
ดีแล้วที่มันขึ้น ดีมันไม่ลงน้ำต่อแล้วก็หมุนไปข้างหน้า อึ๊บ อึ๊บ อยู่ดิต้อม
โอ้ยกระโดดกระโดดิ
อยู่ด เอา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 มึงยังไม่เท่าไหร่เลยไอ้สัส
พี่ที่ตักอยู่ไหนพี่
ยิงข้างหน้านั่นแหละ
ยกขึ้นเลยก็ได้มั้ง
เออ ก็อยากจะตักให้มันดูสวยงามเอามานี่โปจะตักเองหลุดลำนอกูอ่ะ
เดี๋ยวจะเนาะว่าเนาะพี่คือฟุกมึงสิวะ
บักโปใหญ่หลุดซะนอ
ฟุกถูกปะ
ง่ายตัวแรกเช้านี้มาแววมาแวว
สิ่งนี้เห็นว่า
มาแววก็บอกไงปลามันกัดอยู่แถวนี้นี่ขอฟอกฟองอะไร ฮะ
ฟองปลาเนี่ยพี่ฟองเหี้ยพี่มันจะขึ้นเลยเมื่อกี้
ถ่ายรูปให้ไอ้น้ำเนี่ยถ่ายรูปให้ไอ้เนี่ย
เอาโทรศัพท์มา
เอาไอ้นั่นมาที่ล่ะ มาแล้ว เอฟ ซี โปรเล็ก
เอฟ ซี โปรเล็กปากหมาของแท้นี่หว่า
อืมโอ้ยมึงก็อย่าให้มันทะลุที่ล่ะ ปากก็หนาอยู่เด้นี่ ผลงานไอ้ขาวมือจากค่ายบอยเทพบาเทอร์ นี่ไอ้ขาวมือรู้เรื่องถ่ายรูปแป๊บ นี่คู่แค้นกูยังไม่ได้กันเลย ฮึบต้อมดูดิต้อมมึงดูมันต้อม
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
มึงดูมัน
เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้เลยที่มันน่ะอยู่ที่มันกินเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันกินเดี๋ยวก็หาว่าผม
ไอตัวไม่ไม่ไอตัวเนี้ยคู่แค้นกู ทุกครั้งมันจะทำกูแบบนี้แหละ
<laughs> ปลามันเข็ดแล้วนี่ เดี๋ยวหาผมไม่เชื่อผม
โอ้ยมันเพิ่งมีตัวเดียวนี่แหละ ตามอ้ายนี่นะมันยังไม่มีตัวไหนตามจักเต่าเลย นู่นเนาะ กัดอยู่นู่น
กูด่ะหนีแตกแล้วหรอ
ไม่ฮะมัวแต่หันดูฝั่งนู้นอยู่ ปลามันกัดไง ปลามันกัดยังวะ
พี่เจ็บมัน
เนี่ยขอให้กัดพี่เหอะต้อมอุ้ยหลุด
ได้ไงบอกแล้ว
อุ้ย อีสัตว์เอ้ย อุ้ยตัวยังใหญ่เลยต้อม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เห็นอยู่
อีสัตว์เอ้ย
เห็นไหมบอกแล้ว
มันทำไมชอบโดดตามมาวะ อย่าโดดตามมาแม่
เชี่ยผมจะ ปลาอย่างนี้นะ ถ้าปลาสายไปผมไม่ขาดเดี๋ยวผมได้ตัวมาแล้วนะพี่ผมจะบอกให้นะพี่นะ
ท่านผู้ชม
อะไรพี่พี่เห็นอะไร
ต้องเห็นอะไรไหม
ไหนๆผมขอซูมดูก่อน
นั่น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  เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสิ มันเป็นเหยื่อที่เราคุ้นตามากเลย
ส้มๆนะพี่ จุ้งไว้จุ้งตัวนี้
จุ้งไว้จุ้งนี่ดูดูไม่ได้เมคนะไม่มีการเมคใดๆทั้งสิ้น
วันนี้พี่มาติดเอาหัวตีมาติดไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนี่ย
ดู ดูดูดิตัวติดดูแมงมุมมาทำรังหมดแล้วเห็นไหม
เก่าจัดครับนานมาก
เก่าจัดครับหน้าท่านนาว่าเป็นของใครนะดูเบ็ดดิดูเบ็ดเดี๋ยวเราจะปลดเบ็ดให้ดูก่อนนะ
ดูเบ็ด
คือเนี่ยมาตีเกี่ยวเงี้ยออกไม่ได้เลย
เบ็ดตัวสีแดงนี่ไอ
เออเบ็ดเตียสีแดงนี่ นี่เห็นไหม แล้วดู
ทีมงานเราไม่มีเบ็ดเบอร์ตัวสีแดงอย่างนี้เลยนะครับ
ตอมดู แล้วดูอะไรนี่ อยากย่าย เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
นานจัด
เห็นไหม
เห็นแต่ไม่ชัดครับ
นี่ในกล้องอยากย่ายเห็นไหมเนี่ย เพียบเลยมาเกาะเพียบเลยเดี๋ยวเราจะแกะออกมานะ นี่นี่ดูดิ นี่ แล้วช็อกลีดนี่แล้วเป็นจุ้ง จุ้งโวยจุ้งนะ
จุงตัวเล็กครับผม
จุ้งตัวเล็กนะแต่เบ็ดสีแดงเราไม่มีทีมงานเราไม่เคยใช้ ถ้าใครเป็นเจ้าของนะคุณมาเอาชุดใหม่ได้เลยที่เรานะ
เอาให้ทั้งชุดนะครับผม
ให้ทั้งชุดให้ยกชุดใหม่เลยชุดนึงเนี่ยแต่มันเป็น
แถมตัวเบ็ดให้หนึ่งตัวด้วย
เออมันเป็น
ชุดหนึ่งมีอยู่ห้าแพ็คห้าตัวครับแพ็คหนึ่งครับ
มันเป็นจุ้งโวยจุ้งนะเนี่ยเรามาเก็บให้แล้วแล้วตามไปเอาที่เราเดี๋ยวเราคืนตัวเบ็ดตัวนี้ให้คืนเหยื่อตัวนี้ให้และแถมให้หนึ่งซองเป็นของใครรีบติดต่อมานะที่นี่ท่อ
นี่ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยครับผม
อ่านี่ที่ ที่ไอสายข้ามน้ำก็นี่นี่น้ำข้ามมีอะไรนี่นะ
ท่อประปาข้ามมาฝั่งนี้ครับ
เออ นะ
นี่เบิ้งครับเบิ้ง
นี่ของใคร
ของไผ่นี่เบ็ดตัวสีแดง
มาเอามาเอาเบ็ดสีแดงนี่
นี่ของไผ่นี่
มาเอาได้เลยนะ
เงี้ยเงี้ยกับสีแดงเบ็ดกับสีแดง
อืมอืมเดี๋ยวเก็บไว้ให้แสดงว่าชอบสีแดงนี่เก็บไว้ในนี้นะนี่ของเราก็มีนี่
อ่า เอาไหม
ต้อมต้อมเอา
ฮะ
เอา
โอ้ยกลุ่มเลยนี่ว่า
ปุ่มเลย ติดอีกกูว่า ไอ้เชี่ยติดอีกไอ้ติดอีกกู เออว่าต้อมปลามันกัดมึงยังไงวะ อุ๊บเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
มันพี่
ต้อมตีข้อครับต้อม
มันลอยพี่
ต้อมตีข้อครับผม
<laughs> พี่มันจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วพี่ มัน
ต้อมตีข้อครับผม
มันตามมากัดพี่ช่วยน้องหน่อยโอ้ยจะหลุดยานหลุดจะหลุดตัวแรกของโลกกันลูกไอ้ตัวแรกตัวแรกอ่ะ
ต้อมตีข้อครับผมนู่นข้อนู่น
พี่ไม่ใช่คอกพี่
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่เล็กครับโอ้แตก
อืมนี่ดิ อืม อืม
โอ้แตกแล้ว
อืมหลุดกี่ตัวแล้วมึงเนี่ยฮะ
บัดเอ้ยบัดเอ้ยเมื่อกี้มันตามมาจูบที่เห็นเลยครับมันชอบเสียง
โอ้ย ไอเรียกความมั่นใจให้ต้อมไงไอเรียกความมั่นใจให้ไง คือถ้าอุ่มปานนี้นะถ้าไม่ไม่ตีไม่ได้นะ
แล้วนี่คือเป็นอาจารย์ในการ เกี่ยวกับเรื่องข้อกันใช่ไหมที่ชี้ให้ตีได้เนี่ย
โอ้มึงชมกูเหรอ โอ้
โอเคครับนานาครับ
โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้
โอ้ ย
ยปากคอกนี่มันใหญ่อีหลีดะ
ยอดจริงๆนะพี่ดูดิ
โอ้โห
ไม่ใช่คอกพี่ปลาป่า
ปลาป่าบ่
ไม่เห็นคอกเลยนะ
เหรอ
นี่ครับฝากตัวน้าไปด้วยครับ
มึงไม่เห็นแต่พี่เห็นอ่ะ
ฝากตัวน้าไปด้วยครับผมนี่ซีเนียนิตันมันเตอร์ครับผมสามร้อยซีซีเต่าตะนุ
เฮ้ยเฮ้ย
สุดยอด
พออีเวยเอ้ย
เกี่ยวเลยอีพออีไหมถ่ายรูป
เอาอีกกล้องหนึ่งไปไหนตั้งสามกล้องนะเอาอีกกล้องหนึ่งไปไหนเออ
ถ่ายรูป เต่าตะนุซีเนียนิตันมันเตอร์ครับผมสามร้อยซีซีซีเนียจัดไปโอ้สุดยอดวะปลาป่านะครับนั่นนะปลาป่าด้วยครับเด้อ
เอ้ย <laughs>
โอ้มาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ไหนพี่ไหน ไหนพี่เดี๋ยว โอ
เฮ้ย
้ ย
ในที่สุดกูก็เอามึงได้
ฟุกคือฟุกแท้
เฮ้ยกูตั้งใจมาเก็บมึงโดยเฉพาะเลย
ยอดเถอะวัว
มันวิ่งออกไปนู่นนู่นยังตามเอาได้เก่งชิบหายคนคนนี้
ทำไมฟุกได้ขนาดนี้วะพี่
เฮ้ย ถ้าเป็นต้อมนี่เป็นไง
อุ้ย
หลุด
อัดเข้ามาถึงฝั่งเลยพี่จะบอกให้
เฮ้ย ไม่ต้องพึ่งมอเตอร์ใกล้เลยเจ้
เออ
ต้อมคือลายเป็นนี่ต้อม
คอกเลยตีคอกนี่
คอกจงโดย เออ ดูอันนี้
กัดแน่นๆอย่างนี้ยังไงมันก็อยู่พี่ดูดิ
ดูติดปากล่างนิดเดียวเอง
<laughs> เกือบ
ติดดอกเดียวเลยเกือบไป
เกือบถ้ามันกระโดดเนี่ยสุดก็ถ้ากระโดดน่าจะหลุดเลย
โอ้ย หลุดดิ
นี่ครับ
นี่บักขาวมือดินี่บักขาวมือได้นี่สุดยอดเว้ย
ปาติโท
ขาวมือบลักกัก
บลักกัก โอ้แน่นอนแน่นอนเนาะ
สุดยอดสุดยอดไปถ่ายรูปแป๊บ
นี่ต้นไม้ก็สวยอยู่มันสวยที่หลายกล่องเลย
ปลาที่เนี่ยมีไซส์แล้วอ้วนๆดีนะ เกือบหลุดไปแบบควยเนาะ ติดติดเดียวอย่างติดปากล่างด้วย
ถ้ามันกระโดดหลุดนั่นน่ะ
อืม มัน
เพราะกระโดดมันอ้าปาก
ไม่พี่พี่มีพี่เป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรพี่มีเทคนิคเยอะ พี่ค่อนข้างจะเป็นคนเก่งมากๆนี่ต้อมอะไรขึ้นนี่ นี่ ไม่ใช่หรอกชะโดนี่ หมุนติ้วกันนี่ ปุ๊บ
นี่แหละ
โอ้ยกว่าจะได้เนาะ
หมอจนได้เอ้ย
โอ้ยหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ
แจ็คละของแท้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 
แจ็คเป็นสะ
เสียเส้นเสียสติ
ใครได้ถ่ายเองเด้อ
ของแท้ฮะคือของแท้
ว้าย
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แท้วะ แกนี่ของแท้
นั่นไงตอนพี่เอาตัวนั้นขึ้นมาก็จะนำไก่ไงนี่ก็มาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งก็มีความสนุกไงต้องก็ยังสนุกไงไม่งั้นต้อมก็จะ
ของแท้ หัวสีส้ม
โวยวายเหยื่อมั่งละอะไรมั่งละ
ฟันสีเหลืองหัวสีส้มโอ้ย
โอ
เอ้ย้
ย
จะดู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  ฟันสี
อ๋ออ๋อ
โอ้
อ๋ออ๋อ
ดีนะปลาไม่หลุด เอา
ไปหน้าปากท่อให้ต้อมดูหน่อยสิ พูดแล้วไม่เชื่อเราต้องตีให้ดู เฮ้ย อยู่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหมหลุดนะ
พี่ผมหันหน้าไปหาพี่เมื่อกี้นี่
หลุดไหม
โอ้โหพี่ใหญ่ด้วยตัวนี้
อุ้ยแม่งใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยจะโด
โอ้ เฮ้ย
มาไงวะ
ชะโดกินของแท้พี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้หลุดนะไอ้ต้อมใจเย็นไอ้ต้อมใจเย็น
ชะโดกินของแท้พี่
มึงใจเย็นไอ้ต้อมมึงใจเย็น
ชะโดกินของแท้ได้ไงวะพี่
เฮ้ย โอ้ยเฮียหลุดปะวะ
ยังไม่หยุดพี่ยังไม่หลุด
ไม่มันจะหลุดเปล่าโอ้ยเขียวปิดเลย
น่าจะหลุดนะพี่ว่ามันจะสายขาดแล้วพี่
เร็วเร็วเร็ว
ชะโดกินของแท้ได้ไงวะ
ไอ้ต้อมดูต้อมดู ไหนวะ ว่าไม่ขึ้นเลยเนาะ เอาเข้ามาต้อมเอาเข้ามา
ผมไม่เห็นเลยพี่
เอาเข้ามาต้อม
โอ้ชะโดกินของแท้ได้ไงวะ พี่
อี
โอ้ยเป็นไปได้ไงวะอยู่อยู่ของแท้พี่โอ้ประวัติศาสตร์ชาติไทยผมมองไม่เห็นด้วยเมื่อกี้กำลังหันหน้ามาหาพี่อ๋อ
มึงมันไม่
ประวัติศาสตร์ชาติไทยโอ้
ไม่ค่อยตั้งใจ ไม่
ชาติไทยโอ้
ไม่ค่อยตั้งใจไม่ค่อยตั้งใจพี่บอกเลยให้ตั้งใจ
ประวัติศาสตร์ชาติไทยพี่
อือหือ
มันกินของแท้ได้ไงวะพี่
ไม่ได้มีการตัดต่อเลยนะ
น้ำไม่ขาดนี่ครับผมดูดิ
เออ
มันโดนอะไรมาไม่รู้นี่
โอ
ดูข้องแท้
ยอ้วน
มากเลยดูดิ
อ้วนต้มไอ้ต้มดูแม่งอ้วนไอ้สัส
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนครับนะนะดูเหยื่อของแท้นะครับนะนะครับดู
ไม่แล้วมึงดูดูหมาที่กัดมึงดิ
เหยื่อ
เหี้ย
มันก็โอ้โหมันก็ย่อนเหยื่อของแท้เต็มๆเลยดูดิ
นี่นี่นี่โอ้โห
ของแท้ไหม
สุดจัด ของแท
เฮ้ยเป็น้ไปได้ยังไงวะ
ปอดจริงโท
ของโอ
มองได้ว่าโว
โอ้ของแท้เต็มๆเลยพี่เอ้ย
เป็นไปได้ไงวะแม่งกัดของแท้แล้วอยู่ด้วย
โอ้นะนะสุดยอดครับดูครับนะนะครับเหยื่อของแท้เต็มๆเลยชะโดใหญ่ด้วยครับ
อืม ปอด
โอ้จะเอากล้องไหนดีวะเนี่ย
มันโดนอะไรสับเนี่ยหลังนี่
มันโดนอะไรสับมาวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเด็ก
เหมือนแม่คอกแต่ไม่ใช่คอกนะครับไม่มีคอกเลยนะครับ
ยังไม่มีข้อ
เหมือนน้ำโล่งๆเมื่อเนี่ยเฮ้ยอะไรไปวิ่งอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย
ฮะ ลูกมันเปล่า
ขี้ของแท้พี่อ๋อ
เอ อดูดิ
สุดยอดนี่ครับเหยื่อของแท้
เอ้ย
ชะโดยังกินนะครับ
สะโดแปดโลคุณ
ดูนะโอ้ใหญ่มากเดี๋ยวครับถ่ายรูปครับผมของแท้แน่นอนบอกแล้วว่าของแท้
สุดยอดที่หลังยังหัวร้อนเวลาพามาเนี่ย โอ้โหต้อมดูดิกูไม่ได้มอง
กล้องเห็นกล้องเห็น
เออ กูไม่ได้มองจ้อยเอา
ตัดซ้ำพี่ตัดซ้ำ
กูตีแล้วกูมองแต่ไอ้ชะโดกู แล้วมึงไปอยู่อะไรอย่างนั้นตอนอยู่บนขี้กระเหอะนั่นนะ โอ้กูไม่ได้เบิ่งครับแม่มันเนี่ย ทำไม ไอตัวที่กัดส่วนมากจะไม่ได้มองเมื่อกี้ตีเสร็จยังหันมามองชะโดอยู่เลย สนใจชะโดอยู่ ก็ไม่กัด มึงเล่นทีเผลอมึงต้องการอย่างนี้ใช่ไหม ต้อมพี่ลงไปในกลุ่มว่าพี่ได้ทั้งชะโดทั้งช่อนเลยต้อมแห้ว แน่นอนนะ สุดยอดเลยนะพี่อ่ะ
สองตัว ไม่ดูห้องนะ
อืม อืม
เฮ้ยอยู่พี่เฮ้ยอยู่พี่
ตีไง
เห็นเห็นเลยเห็นเห็น
เต็ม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 ถ้าอย่างนี้เต็มเต็มสิจ้า อย่างนี้เต็มคอจ้า
พอไหม
เต็มคอจ้า ตีว้าย
โอ้
เฮ้ยแต่อ้วนแต่อ้วน อืมแต่ว่าเน้นๆน่ะมันเป็นตัวที่ทำให้พี่ตีเสมอต้อม
เดี๋ยว
ต้อมจะได้ไม่คุยไง
โอ้ยตัวน้อยผมไม่เอาตัวน้อย
เดี๋ยวก็จะมาคุยได้โถ่เอ้ย
เฮ้ยตัวนี้มันซ้ำเว้ย
สามจ้อยเลยอ้วนดีด้วยนะ
ตัวไม่ใหญ่ไงถ้าตัวใหญ่ไม่ซ้ำหรอก
เออตัวใหญ่แม่งรู้มากก็
เออ
นี่กัดไอ้คาวมือเข้าไปเต็มเต็มนี่
ฟุกอีกแล้วพี่พี่
ไอ้คาวมือเต็มเต็มกองที่สอง
ฟุกอีกแล้วพี่ฟุกอีกแล้ว
นี่กองที่สามไอ้คาวมือเต็มเต็มเลย
ฟุกอีกแล้วพี่ฟุกอีกแล้วฟุกอีกแล้ว
โอ้ยไปไปไม่ถ่ายรูปแล้วเบื่อ เฮ้ยเอาครีมหนีบออกไง
<laughs>
เฮ้ย เบื่อแล้วกดโผ โอ้โหดูมันจะกัดจังหวะนั้นเนอะตอมดู อย่างอื่นมันก็ไม่กัดนะคือต้องตกจุ๊บแล้วมันจะกัดจับนะ
ลมไม่ช่วยอ่ะ
แล้วก็อย่าฝันว่ามันจะกัดอีก
เฮ้ยอาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้
ตัวก็นี้เตี่ยกันยังจะลีลาอย่างนั้นต้อมนะ
ตัวหน้าลงสูบอ่ะ
ลงสู่ว่ะ ได้ครับ มันมันไม่กัดครับ ปลากายมันกัดยาก ครับมีอยู่ได้อยู่ แต่ได้น้อยมันเป็นคอกแล้วมันพาลูกหนีไปหมดแล้ว มันเป็นคอก ฮะ ไปถึงประตูน้ำมาครับ มันตันแค่นั้น ครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปทางนี้ครับ เห็นไหมครับเรามาเราก็ทักทายกันตามภาษาแต่อย่าไปให้ปลาเขานะครับ เขาเป็นเจ้าของบ่อปลา อยู่นี่วะต้อม อุ้ยต้อมใหญ่นะต้อม ต้อมใหญ่ต้อมใหญ่ใหญ่ต้อมพี่นึกว่าตัวเล็กไม่ขึ้นน้ำเลยต้อม ต้อมไม่ขึ้นน้ำเลยเร็วๆต้อมเดี๋ยวหลุดต้อม ต้อมเร็วต้อมต้อมโอ้ดูกดน้ำโอ้ย
โอ้ชะโดบอกพี่
กูก็ว่าชะโดป๊อกนี่แหละ กูว่าชะโดป๊อกนี่แหละนั่นนั่นนั่นโอ้ยช่อนใหญ่
โอ้
โอ้ย
เก๋าเก๋าเว้า
บอกแล้วนะต้อมนะพี่บอกแล้วนะ
ต่อให้พี่ก่อน
อืมพี่นำแล้วมึงต่ออะไรมึง
เอาเลย
<laughs> มันจะถึงท่าน้ำแล้วมึงจะมาต่อกันมึงโอ้
สุดยอด
สั้นๆสวยๆนี่นะ นี่ไอ้ขาวมือวันนี้เป็นพระเอกเลยนี่กล้องที่สองกล้องที่สามนี
โอ้โห
่โพดโพไปแล้วโอเคไม่ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าปลาตัวเดิมอ่ะ
แจ๋วสุดยอด
เก็บ
เก็บ ถ้ามันเดินน่ะแสดงว่าแม่มาแล้วแต่ถ้ามันไม่ไม่เดินแสดงว่ามันไม่มี
อ้าว มันมีตีนบอก เฮ้ย
โอ้
อุ้ยต้อมอู้พี่ก็โดนต้อมพี่ก็โดน ไม่ใช่ต้อมโดนคนเดียวหรอก
พี่
อืม
ผมว่าแม่มันหายอยู่ตรงนั้นแหละมันกลับมาหาแม่นี่เหรอ
ก็ใช่ดิกลัวแม่มันโดนปลาช่อนกัดตายวะเราไปงมเอาไหม
เออ
กลัวปลาช่อนกัดแม่มันตาย โอ้มึงก็มาชวนกูตีอย่างอื่นนะต้อมนะ
มีที่สองคัน ทุบเอาดูพี่ ทุบเอาดูพี่ โอ้ โห หมานเด้อ
อ๋อต้อมต้อม
หมานเด้อ
อ๋อ อุ
โอ้
้
ย
ยขอแค่ขึ้นให้เห็นเถอะ
หมานแท้หมาน
จิบให้เห็นทอโดนทุกตัวสุดยอด ไอ้ขาวมูไม่พูดเยอะ เดี๋ยวจะตีปลาตองกายแว่ก่อน <laughs> ปลาตองกายแว่บ่ อืมโอเคขาวมือไอ้ขาวมือไอ้ขาวมือ
โอ้สุดจะหาตัวเราตัวนี้
สุดยอด โอ้ ไปดูบอยเทพได้เรือมาต้องชวนพวกเราออกเลยใครดูนะ อยากลองเรือใหม่
วันไหนไปเอาพี่
ไปเอาแล้วนั่นไงโอ้ยต้อมยังไม่กัดต้อมดูดิ
ดูดิ
โอ้หลุดอะมึงว่า โอ้
กระชากไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหใหญ่ด้วยดิเฮ้ยเอ้ย มันวิทย์ได้ไม่เต็มที่ไง ไม่ได้ไล่สาย ว้า
พี่ต้อมได้ตัวแล้วพี่
โหดแม่งเอ
ตัวให้ญ่ด้วย
ยตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใช่ชะโดบอกว่าหันอากาศอย่างนั้น
จักว่ะ ลากปืดไปเลยเลย โอ้ยเสียดายแหงด้วยกูเอ้ย
เร็ว
เจอเรือหางยาวกูแน่มึง
เดี๋ยวผมไปถึงโรงงานก่อนเดี๋ยวผมโทรโทรบอกอีกทีนึง เดี๋ยวให้แฮกล่างๆให้ให้ดูก่อนเพราะว่าผมก็ทำไม่เป็นต้องให้แฮกทำ ได้นะ โอ้ผมจะได้ตัวแล้วลากไปแล้วโอ้ยจะเป็นผมได้ตัวแล้วป่านนี้ การบูโทรศัพท์กับพี่นี่แหละผมเลยไม่ได้ตัวว้าตัวน้อยแน่
โอ้ยปล่อยไปเลยปล่อยไปก่อน
ปล่อยไป ตัวน้อยโพด
ไปเลย ไปปล่อย
โอเคโอเคผมไปหาแฮกผมโทรหา
อัตโนมัติ พ่อใหญ่มา ไป
หัวใจเซเว่
นี่เป็นเวลาสิบโมงสิบเอ็ดโมง ขึ้นดีกว่านะ
มันร้อน
ไม่ใช่ร้อนหรอกไอ้ต้อม กูเราไม่ต้องได้ตกปลาแล้วนะทุกๆห้านาทีโทรศัพท์เข้าทุกๆห้านาทีโทรศัพท์เข้า
แฟนคลับเยอะสิพี่
เออแฟนคลับเยอะไอ้ส้นตีน นะงานเยอะเดี๋ยวกลับไปทำงานที่โรงงานก่อนถ้าอยากรู้ว่าได้ปลากี่ตัว ดูใต้คลิปนี้เลยนะดูคลิปใต้คลิปนี้เลยดูเลยดูดูดิไปดูดิ